ไอซ์ออกมาเคลียร์หน้าสามี เมื่อมีเพจดังออกมาแชร์หน้าสามีของเธอ ซึ่งเป็นภาพของหนุ่มปริศนาที่ถ่ายคู่กับน้องเรอา พร้อมระบุแคปชั่นว่าเปิดสามีไอซ์อภิษฎาหลังวิวาห์หอบลูกไปเลี้ยงต่างประเทศ แม้ไม่เคยเปิดตัวสามีออกสื่อ ทำเอาชาวเน็ตเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริง หลังเกิดเหตุการณ์ไอซ์อภิษฎาได้ออกมาเผยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยรีโพสต์ภาพข่าวดังกล่าว พร้อมชี้แจงแบบม้วนเดียวจบว่า เพื่อยุติความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น บอกว่าผู้เป็นฝรั่งไงไม่ฟังกันเลย เห็นมากับตา คุณเขาหน้าเปลี่ยนไปเยอะมาก พร้อมติดแฮชแท็กผิดคนค่ะ ชัดแล้วโฉมหน้าสามี